สมัยก่อนในยุโรปมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับที่คนตายไปแล้ว กลับฟื้นขึ้นมาในโลงศพที่ถูกฝังในสุสานบ่อยๆทำให้ผู้คนเกิดความกลัวว่าตนเองจะถูกฝังทั้งเป็น ตามสุสานในยุโรปจึงมีการสร้างระฆังที่มีเชือกเชื่อมต่อตรงลงไปในโลงศพ เผื่อว่ามีใครที่ฟื้นขึ้นมาจะได้ดึงระฆังเพื่อเรียกขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงที BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้แบร์รี่จะพาเพื่อนๆไปพบกับเรื่องราวของ Safety Coffin หรือโลงศพนิรภัย ซึ่งก็คือโลงศพที่มีการติดตั้งกลไกเพื่อป้องกันการโดนฝังทั้งเป็น หรือติดตั้งเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ที่อยู่ในโลงศพสามารถส่งสัญญาณว่าพวกเขาฟื้นขึ้นมาในโลงศพที่ถูกฝังไปแล้ว โดยมีการออกแบบโลงศพนิรภัยนี้ออกมาเป็นจำนวนมาก และได้รับการจดสิทธิบัตรมาตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ 18 และ 19 และแนวคิดนี้ก็ยังคงมีอยู่มาจนถึงปัจจุบัน ความหวาดกลัวที่จะถูกฝังทั้งเป็นนั้น พุ่งขึ้นสูงสุดในช่วงที่มีการระบาดของอหิวาตกโรคในศตวรรษที่ 19 แต่เรื่องราวเกี่ยวกับการโดนฝังทั้งเป็นนั้น ได้ปรากฏอยู่ในบันทึกก่อนหน้านั้นอีกหลายเคสด้วยกัน และความกลัวที่จะถูกฝังทั้งเป็นก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก จากรายงานของแพทย์ ข่าวที่ลงในหนังสือพิมพ์ รวมไปถึงพวกวรรณกรรมและภาพยนตร์ต่างๆนั่นเอง ความกลัวเหล่านี้นำไปสู่การประดิษฐ์อุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยมากมาย ที่สามารถประกอบเข้ากับโลงศพได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่มอุปกรณ์บางชนิดที่ใช้สำหรับสื่อสารกับโลกภายนอก เช่น เชือกที่ติดกับระฆังแล้วโยงเข้าไปในโลงศพ เพื่อที่ผู้ที่ถูกฝังจะได้สามารถส่งสัญญาณออกมาได้ หากพวกเขาฟื้นขึ้นมาหลังจากโดนฝังไปแล้ว ส่วนรูปแบบอื่นๆ นอกจากระฆังก็จะเป็นพวกธงหรือไม่ก็พลุส่งสัญญาณเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการออกแบบเพิ่มเติมบางอย่างเข้าไปอีก เช่น บันไดหรือช่องหนีภัยเพื่อให้ผู้ที่ฟื้นขึ้นมาในโลงศพสามารถปีนขึ้นมาได้เอง หรือแม้กระทั่งท่อส่งอาหาร แต่หลายดีไซน์ก็มักจะลืมสิ่งที่จำเป็นที่สุดนั่นก็คือ วิธีที่จะส่งอากาศเข้าไปในโลงศพนั่นเอง ทางฝั่งยุโรปมีคนที่กลัวการถูกฝังทั้งเป็นเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น รัฐมนตรีโรเบิร์ต โรบินสัน ซึ่งเสียชีวิตในปีคศ 1791 เขาได้สั่งเสียให้มีการติดตั้งบานกระจกที่สามารถเคลื่อนย้ายได้บนโลงศพของเขา และที่สุสานก็มีประตูสำหรับให้ยามเข้ามาตรวจดูว่าเขาได้กลับมาหายใจอีกครั้งหรือไม่ โดยสังเกตจากฝ้าบนกระจก นอกจากนี้เขายังสั่งเสียให้ญาติไปเยี่ยมหลุมศพของเขาเป็นระยะ เพื่อตรวจสอบว่าเขายังคงตายอยู่นั่นเอง โลงศพนิรภัยโลงแรกที่มีการบันทึกไว้ ถูกสร้างขึ้นตามคำสั่งของดุคเฟอร์ดินานด์แห่งบรันสวิก ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตในปีคศ 1792 โดยเขาได้สั่งให้ทำโลงศพที่มีหน้าต่างเพื่อให้แสงเข้า มีท่อเพื่อลำเลียงอากาศบริสุทธิ์ และแทนที่จะตอกฝาโลงไว้ เขาก็สั่งให้ทำเป็นกุญแจล็อกแทน โดยในกระเป๋าแบบพิเศษของผ้าห่อศพจะมีกุญแจ2ดอก ดอกหนึ่งสำหรับเปิดฝาโลงศพ และอีกดอกสำหรับเปิดประตูสุสานนั่นเอง ในปีคศ 1798 P.G. เพสเลอร์ นักบวชชาวเยอรมันได้เสนอว่าโลงศพทั้งหมดควรมีท่อสอดไว้เพื่อใส่เชือกที่โยงจากในโลงศพไปยังระฆังของโบสถ์ หากผู้ใดถูกฝังทั้งเป็น พวกเขาก็จะสามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้โดยการสั่นระฆัง แนวคิดนี้แม้ว่าจะไม่สามารถทำได้จริง แต่ก็นำไปสู่การออกแบบโลงศพนิรภัยที่ติดตั้งระบบส่งสัญญาณเป็นครั้งแรก โดยบาทหลวงเบคเพื่อนร่วมงานของบาทหลวงเพสเลอร์เสนอว่าโลงศพควรมีท่อขนาดเล็กที่ตรงปลายบานออกคล้ายแตรติดอยู่ ในแต่ละวันนักบวชจะสามารถตรวจสอบสภาพการเน่าเสียของศพได้ ด้วยการดมกลิ่นที่เล็ดลอดออกมาจากท่อนั้น หากตรวจไม่พบกลิ่น หรือนักบวชได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือลอดออกมาจากท่อ ก็จะทำการขุดโลงศพขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่อยู่ในนั้นได้ ต่อมาในปีคศ 1820 ที่ประเทศเยอรมนีได้มีการสร้างห้องเล็กๆที่ติดตั้งกระดิ่งสำหรับส่งสัญญาณ และหน้าต่างสำหรับดูศพ โดยห้องดังกล่าวจะถูกติดตั้งไว้เหนือหลุมฝังศพที่ว่างเปล่า ยามจะเข้ามาสอดส่องผ่านทางหน้าต่างของห้องนั้นทุกวัน เพื่อหาสัญญาณของการมีชีวิต หรือการเน่าสลายของศพในแต่ละห้อง ถ้าระฆังดังขึ้นร่างของผู้ที่อยู่ในนั้นจะถูกนำออกมาทันที แต่ถ้ายามสังเกตเห็นร่องรอยของการเน่าสลายของศพ ประตูที่พื้นห้องจะถูกเปิดออก และศพจะหล่นลงไปในหลุมฝังศพ จากนั้นก็จะทำการเลื่อนแผงปิดหลุมฝังศพ และห้องชั้นบนก็จะถูกนำออก และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เมื่อมีศพใหม่เข้ามา ดร.เอดอล์ฟ กัสมุส ได้ลงไปอยู่ในโลงศพเพื่อฝังตัวเองทั้งเป็นอยู่หลายครั้ง เพื่อทดสอบและพัฒนาโลงศพนิรภัยในแบบของเขาเอง และในปีคศ 1822 เขาก็ได้ลงไปนอนอยู่ในโลงศพนิรภัยที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินเป็นเวลาหลายชั่วโมง และประทังชีวิตด้วยอาหารที่ถูกส่งลงมาทางท่อลำเลียงของโลงศพนั่นเอง ต่อมาในปีคศ 1829 ดร.โยฮัน กอตฟรีด ทาบาเกอร์ ได้ออกแบบโลงศพนิรภัยที่ใช้ระฆังเป็นการส่งสัญญาณ โดยเชือกที่ผูกติดกับระฆังจะถูกโยงเข้าไปในโลงศพ และผูกไว้ที่มือ หัว และเท้าของศพ ตัวเรือนรอบระฆังเหนือพื้นดิน จะป้องกันไม่ให้ระฆังเกิดเสียงดังขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ จากนั้นก็ได้มีการปรับปรุงออกแบบเพิ่มเติม โดยทำให้ตัวเรือนป้องกันน้ำฝนไม่ให้ไหลลงไปตามท่อ และมีการติดตั้งตะข่ายป้องกันแมลงไม่ให้เข้าไปในโลงศพอีกด้วย ถ้าระฆังดังขึ้น คนเฝ้าสุสานจะต้องสอดท่อที่สองเข้าไปในโลงศพ และสูบลมเข้าไปด้วยเครื่องสูบลม เพื่อให้ผู้ที่อยู่ในโลงมีชีวิตรอดจนกว่าจะขุดโลงศพขึ้นมาได้นั่นเอง แต่วิธีการผูกเชือกไว้กับร่างกายก็เกิดข้อผิดพลาดได้ง่าย เนื่องจากเมื่อศพเข้าสู่กระบวนการย่อยสลายตามธรรมชาติ ร่างกายของศพมักจะบวมอืด หรือมีการเคลื่อนที่เปลี่ยนตำแหน่งของอวัยวะบางส่วนทำให้เกิดแรงดึงที่เชือกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้ ซึ่งต่อมาในปีคศ 1868 ฟรานซ์ เวสเตอร์ ก็ได้เอาชนะปัญหานี้ด้วยการเพิ่มท่อที่สามารถส่องลงไปดูใบหน้าของศพได้ หากผู้ถูกฝังฟื้นขึ้นมาในโลงศพ พวกเขาก็สามารถปีนขึ้นมาผ่านท่อโดยใช้บันไดที่ติดตั้งอยู่ในโลงศพ แต่ถ้าพวกเขาไม่มีแรงมากพอจะปีน ก็สามารถดึงเชือกสั่นระฆังเพื่อขอความช่วยเหลือได้ และยามก็สามารถตรวจสอบผ่านท่อส่องดูในโลงว่า คนคนนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริง ๆ หรือเป็นเพียงแค่การขยับของศพที่ขึ้นอืดเท่านั้น การออกแบบของเวสเตอร์ทำให้สามารถถอดท่อส่องดูออก เมื่อแน่ใจแล้วว่าผู้ที่อยู่ในโลงนั้นได้ตายไปแล้วจริง ๆ และสามารถนำท่อนั้นกลับมาใช้ใหม่ได้ด้วย จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาและออกแบบโลงศพนิรภัยขึ้นมาอีกมากมาย จนกระทั่งในปีคศ 1995 โลงศพนิรภัยสมัยใหม่ก็ได้รับการจดสิทธิบัตรโดยฟาบริซิโอ คาซิลลี การออกแบบของเขาได้เพิ่มสัญญาณเตือนฉุกเฉิน ระบบอินเตอร์คอม ไฟฉาย เครื่องช่วยหายใจ และมีแม้กระทั่งเครื่องตรวจวัดหัวใจ และเครื่องกระตุ้นหัวใจอีกด้วย สุดท้ายแล้ว แม้คนเราจะกลัวการโดนฝังทั้งเป็นมากแค่ไหน แต่ในปัจจุบันที่การแพทย์เจริญก้าวหน้ามากกว่าแต่ก่อนทำให้การระบุการเสียชีวิตแม่นยำขึ้นมาก และมีการดองศพก่อนฝังที่มักปฏิบัติกันในบางประเทศ ก็ได้ช่วยขจัดความกลัวเรื่องการโดนฝังทั้งเป็นไปได้เยอะ เนื่องจากคงไม่มีใครสามารถรอดชีวิตจากกระบวนการนั้นไปได้นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือถ้าชอบคลิปนี้มากๆ ก็สามารถโดเนทให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แบร์รี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจและคอมเมนต์น่ารักน่ารักของเพื่อนๆทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แบร์รี่ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ